ค่ำคืนนั้น ป่าลึกมืดมิด เงียบงัน มีเพียงแสงจันทร์ลอดกิ่งไม้ลงมา พรานบุญเลิศนั่งเฝ้าห้างไม้สูง กำปืนคาบศิลาแน่น เตรียมล่าเสือโคร่งที่ชาวบ้านหวาดกลัว แต่แล้วเสียงพับ พับ พับของปีกประหลาดดังขึ้นจากความมืด เงาดำร่างสูงโผล่ขึ้น ตาแดงก่ำวาวับในเงาจันทร์ ใช่แล้ว มันคือผีกระหัง เสียงหัวเราะแหบพร่า ฮ่าฮ่าฮ่าเลือดสดสดข้าอยากกิน กองสะท้อนทั่วป่า พรานบุญเลิศยกปืนเล็งทันที ปั้ง กระสุนฝังเข้ากลางอก มันกรีดร้องแต่ไม่ล้ม กลับบินวนรอบห้างไม้ เสียงปีกดังสนั่นเหมือนพายุ พรานบุญเลิศหายใจแรง รีบคว้ากระสุนบรรจุใหม่ พลางท่องคาถาที่ครูบาอาจารย์สอนสืบมา เพื่อคุ้มครองตัวเองและเพิ่มฤทธิ์ให้กระสุน เสียงพรานเปล่งออกมาหนักแน่นแต่สั่นเครือ พระนะโมพุทธายะ นะมะพัทธะ พุทธังรักษาธัมมังรักษา สังฆังรักษา กายะ วาจา จิตตัง ปัญจอิทธิปิยังมะมะ เสกกระสุนหนึ่งดอกให้แรงดังสายฟ้า ตัดอาถรรพ์ปีศาจร้ายให้มลายสิ้นไป เสียงผีกระหังแผดร้อมท้าทาย พุ่งโฉบเข้ามาอีกครั้ง กรงเล็บกรีดอากาศดังชั่ว พรานบุญเลิศกำปืนแน่น เหนี่ยวไกปัง กระสุนคาถาพุ่งทะลุกลางหน้าผาก อสุรกายผวาร่างสะบัดปีกจนใบไม้ปลิวว่อน ก่อนร่วงลงกระแทกพื้นป่าดังสนั่น โครม แต่เมื่อพรานกวาดตามอง ซากไม่มีแล้ว มีเพียงรอยเลือดดำคลุ้ง และกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งไปทั่ว คืนนั้นพรานไม่ได้เจอเสือ แต่ได้พิสูจน์ว่าเรื่องเล่าผีกระหังที่ผู้เฒ่าผู้แก่พูดถึงนั้นเป็นความจริง และสิ่งเดียวที่รอดเขาออกมาได้ คือสติ ความกล้า และคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่ยังขลังในป่าลึกแห่งนี้ ลมพัดหวิว เสียงนกเขาโหยหวนเงียบหายไป